นะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็ จะมาพูดถึงนะครับ วิธีแก้ไขนะครับมือถือ นะครับเติมเงินแล้วเงินหายนะครับ เติมเงินแล้วเงินหายนะครับย้ำอีกทีครับเติมเงินแล้วเงินหายนะครับเงินหายไปไหนล่ะนะครับเราเติมเงินเสร็จยังไม่ได้โทรเลยเงินหายไปแล้วนะครับนายช่างจนมีวิธีแก้ไขอยู่สองวิธีนะครับวิธีแก้ เติมเงินแล้วเงินหายนะครับส่วนมากสองวิธีนี้นะครับจะ สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับส่วนมากนะครับมีอยู่สองอย่างนี้แหละนะครับที่เรา เผลอนะครับไปกด นะครับ เผลอไปกดนะครับแล้วเราไม่รู้แล้วมันจะดึงเงินนะครับจะดึงเงินของเราไปนั่นเองนะครับวิธีที่หนึ่งคืออะไรนะครับวิธีที่หนึ่งคือ กดเบอร์โทรขึ้นมานะครับวิธีที่หนึ่งคือ ข้อความกินเงินข้อความดูดเงินนะครับอาจจะเป็นข่าวดูดวงนะครับข่าวดาราอะไรก็แล้วแต่นะครับหรืออาจจะรวมไปถึงใบหวยนะครับ ที่เราเผลอไปกดนะครับแล้วมันมีข้อความมานะครับแล้วมันจะ หักเงินของเราอัตโนมัตินะครับเอาแล้วมันหักเงินอัตโนมัติได้อย่างไรนายช่างคือว่านะครับเมื่อไหร่นะครับที่เราไปกดยอมรับ พวกนี้นะครับมันจะเด้งเป็นข้อความมานะครับแล้วเราจะ กดนะครับเราจะเผลอกดนั่นเองนะครับพอเรากดทีเดียวนั่นแหละครับมันคือการอนุญาตนะครับให้ แอปพวกนี้สามารถดูดเงินออกจากซิมเราได้นะครับ บางทีนะครับทุกวันนี้จะไม่มาเป็นข้อความนะครับมันเก่าไปแล้วนะครับจะมาทางอินเทอร์เน็ตนะครับจะมาทางเน็ตเวลาเราเล่นเน็ตเล่นอะไรเราเผลอไปกดนะครับก็คือการอนุญาตให้ นะครับ ให้ข้อความพวกนี้นะครับมันดูดเงินจากซิมเรานั่นเองนะครับแล้วเราจะยกเลิกอย่างไรนะครับง่ายนิดเดียวนะครับให้เพื่อนๆกดนะครับดอกจันหนึ่งสามเจ็ดนะครับแล้วโทรออกนะครับโทรออกเสร็จปุ๊บเขาจะก็เราเราก็ต้องทำตามขั้นตอนเขานะครับให้ยกเลิกแอปข่าวดูดวงหรือแอป หรือให้ยกเลิกนะครับข้อความนะครับข่าวดูดวงนะครับหรือข้อความเสียเงินทั้งหมดนะครับให้ เรากดตามนั้นนะครับ แล้วนะครับ ทาง โอเปอเรเตอร์นะครับก็จะบอกว่ายกเลิกข้อความทั้งหมดหรือไม่นะครับเราก็ยกเลิกข้อความทั้งหมดนะครับที่เสียเงินไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีข้อความยืนยันมาที่มือถือของเรานะครับเราก็จะสามารถยกเลิกข้อความพวกนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็จะไม่มีข้อความไหนที่ดูดเงินของเราอีกต่อไปนะครับอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีที่สองที่นายยนต์เจอมากที่สุดนะครับ ว่าเติมเงินแล้วเงินหายนะครับเติมเงินแล้วเงินหายคือ อินเทอร์เน็ตนะครับบางคนนะครับจะเปิดเน็ตไว้โดยไม่รู้ตัวนะครับเปิดอินเทอร์เน็ตไว้โดยไม่รู้ตัวนะครับซิมของเราไม่ได้สมัครเน็ตแต่เผลอไปเปิดเน็ตไว้โดยไม่รู้ตัวนะครับบางคนไม่เคยปิดเลยนะครับที่มานะครับไม่เคยปิดเลยนะครับมาดูอีกทีเอาเปิดเน็ตทิ้งไว้นะครับเมื่อมีการเปิดเน็ตทิ้งไว้นะครับเมื่อมีการเปิดเน็ตทิ้งไว้ ถ้าเราไม่ได้สมัครนะครับโปรเน็ตนะครับ เมื่อมีการเปิดเน็ตปุ๊บนะครับเขาจะดึงเอาเงินในซิมของเรานะครับไปเปลี่ยนเป็นเน็ตทันทีเมื่อมีการใช้เน็ตจะใช้เงินนะครับ อาจจะเป็นนาทีละบาทนะครับหรือกี่บาทก็แล้วแต่นะครับมันก็คือจะดูดเงินของเรานั่นเองนะครับ เราจะกดปิดอย่างไรนะครับเอาง่ายๆนะครับเอาที่แบบเมนวลเมนวลนะครับ ให้เรานะครับไปที่การตั้งค่าเลยนะครับไปที่การตั้งค่าหาการตั้งค่านะครับหาการตั้งค่า อ่ากดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับแล้วมาที่การเชื่อมต่อ อ่ามาที่การเชื่อมต่อแล้วมาที่การใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับถ้าข้อมูลนะครับตรงว่าข้อมูลมือถือตรงนี้นะครับถ้าใครเปิดอยู่นะครับให้ปิดไว้แบบนี้นะครับอันนี้โยกสวิตช์เปิดเห็นไหมครับเราก็โยกสวิตช์ปิดไปแบบนี้ นะครับ บางคนไม่เคยมาดูตรงนี้นะครับให้เราปิดไว้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือโรมมิ่งตัวนี้สำคัญนะครับ ให้เราปิดนะครับโรมมิ่งตัวนี้ดูดเงินเช่นกันนะครับถ้าเราสมัครเน็ต นะครับแล้วแต่เราใช้เน็ตไปแล้วมันยังดูดเงินอยู่อ่ามาดูโรมมิ่งตัวนี้ด้วยนะครับโรมมิ่งตัวนี้คืออะไรนะครับโรมมิ่งตัวนี้เมื่อมีการใช้เน็ต เยอะมากกว่าที่เราสมัครมา สมมุติเราสมัครมาหนึ่งกิกนะครับเราสมัครมาหนึ่งกิกแต่เมื่อเรานะครับใช้เน็ตไปเราต้องการที่จะดูเว็บเว็บหนึ่งหรือคลิปคลิปหนึ่งนะครับแต่มันจะดูดเน็ตเยอะกว่าหนึ่งกิกเพื่อที่จะ boost คลิปนั้นขึ้นมานะครับเมื่อมีการใช้เน็ตนะครับ ใช้เน็ตเลยนะครับใช้เน็ตเลยก็คือว่าแบบนี้นะครับ อันนี้หนึ่งกิกนะครับ เส้นนี้นะครับเราใช้เน็ตมานะครับไม่เกินหนึ่งกิกอยู่แล้วแต่เมื่อมีการนะครับ อยากจะดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับแต่มันต้อง boost เน็ตเยอะกว่าหนึ่งกิกปุ๊บขึ้นไปแบบนี้นะครับ เมื่อมีการนะครับเลยเส้นหนึ่งกิกขึ้นมานะครับ ตรงนี้เขาจะ หักเป็นเงินทันทีนะครับ เมื่อมีการเปิดโรมมิ่งนะครับ แต่ถ้าเราไม่เปิดโรมมิ่งจะดูได้ไหมนายช่างดูได้นะครับ แต่มันจะ ช้านะครับ มันจะช้านะครับ มันจะช้านั่นเองนะครับ ให้เราปิดนะครับ ปิดตรงนี้ไว้เลยนะครับ ถึงช้าก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็รอได้นะครับ ขอแค่อย่าหักเงินเราแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะ สามารถนะครับป้องกัน การดูดเงินได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะจะพูดไปอีกหนึ่งตัวอย่าง อ่า ถ้าใครใส่สองซิมนะครับ ตัวจัดการซิมการ์ดนะครับ กดเข้าไป มาที่ข้อมูลมือถือตอนนี้ ให้เราดูนะครับว่าเราเปิดเน็ตซิมไหนนะครับ มาดูให้ดีตรงนี้นะครับ เราเปิดเน็ตซิมไหนนะครับ มาดูให้ดีนะครับ ต้องมาติ๊กให้ถูกซิมนะครับ ซิมหนึ่งหรือซิมสองนะครับ บางคนสมัครเน็ตซิมหนึ่งมาเปิดเน็ตซิมสองเน็ตเงินซิมสองหมดนะครับ เพราะซิมสองไม่ได้สมัครเน็ตนะครับ ให้มาดูว่าเราเปิดเน็ตตรงซิมหรือเปล่าด้วยนะครับ ถ้าไม่ตรงซิมเงินก็หมดในซิม